สวัสดีครับพบกับบ่าวเทวาหนองบัวคือออครับวันนี้ วันอาทิตย์ครับสิออกไม้ครับแก้มือครับ แก้มือเมื่อวานนะครับเมื่อวานส่งกัดตี มือนี้ต้องแก้มือเวลาน้อยแต่ก็ต้องไปครับ พอลนครับลนก็ต้องจัดครับคู่หูบ่าวกิจทีมงานรนก็จัด เตะบอลแล้วก็สิออกไม้ให้เราครับรอชมผลงานนะครับเด้อสิมีแต้มบ่ครับมื้อนี้ แล้วครับทีมงานรนก็จัด แต้มแรกของเรามาแล้วครับ วันอาทิตย์ครับ โอ้มันก็นิ่งนะวะ
รุ่นนี้ผมมีรถเลยวะ
ฮะ
กัดเขานี่เลย
เฮียงครับเฮียงมือนี่
ไอ้เหี้ยครับ
ตัวเดิมป่ะ
ตัวมันครับ
<laughs> ตัวเก่าอีกแล้วครับโอ้โหมีไว้ไม่เสียหายครับ โอ้โห กัดดอกเดียวอยู่เลยเพิ่นมากมือนี่ โอเคครับเยี่ยมส่งงานครับวันนี้ แต้มแรก มาช้าหน่อยแต่ก็มาครับ นะครับเรียบร้อยครับมื้อนี้ส่งงาน ได้อยู่ประมาณ โลอยู่ครับใส่โลเหรอครับใส่โลใส่โลเอาคลิป ใส่โลครับใส่โล เบากีดครับมื้อนี้เบาเทว่าหนองบัวมันได้แต้มอยู่ แห้งครับแห้งแห้งแห้ง โอเคครับส่งงานครับหนึ่งแต้มเอาอีกแล้วครับ ทีมงานรนก็จัด วันนี้มีแต้มครับ ใสสวยครับใสสวย โอ้ จะกิมบ่
อบยางนะวัด
ผู้จากนวัดโอ้โห สวยๆครับสวยๆโล โลสามโลสามโลสี่ เกือบโลหาได้อยู่ โอ้โหส่งงานแต้มสองครับแต้มสอง ทีมงานรถก็จัด จัดไป โอ้เพิ่นคือมันแต่ว่ามือนี่สุดยอดสุดยอด ใส่สอง โลห้าได้อยู่โลห้า รอแต้มสามนะครับเด้อแต่เบาที่ว่าเพิ่นได้ยักแต้มอยู่มือนี้ <laughs> ข้าไปตีบอล แต้มแรกมาแล้วเด้อพวกเอ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว รู้น่าจะเป็นบล็อกอะไรไม่รู้นะครับ
ยิ้มเนี้ยยิ้มเนี้ย ยิ้มเนี้ยกล้องทั้งนี้กับพี่
ยิ้มสวยยิ้มสวยยิ้มสวยเวลาลีล่าลีล่า
นั่นน่ะนี่นะ
ต้องลีล่าไปยังไหม
โอ้โห
ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับแต่ก็พอได้ นี่ มาสวยสวยอ่าครับโอ้โห ส่งงานครับสามแต้มครับวันอาทิตย์เบาๆกับทีมงานรนก็จัดครับ วันนี้มีแต้มครับสามแต้ม เออเวลาน้อยครับวันนี้หลังเตะบอลเบาเทว่ามาจัดได้อยู่สามแต้มครับมื่อนี้ เบาเทว่าได้แต้มหนึ่งคูฮูได้สองครับ <laughs> กับไซส์สวยๆครับ โลหกกับเจ็ดกับโลห้าแล้วก็โลสามครับสวยๆครับสวยๆครับ ครับมื่อนี้มีแต้มอยู่ครับหมานอยู่ครับหมานอยู่ครับ <laughs> ขอบคุณที่รับชมและติดตามกับบ่าวเทวาด้วยครับเด้อ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ